เอ็นดูน้องโนล่า ลูกแม่เจนี่ ได้เจอลุงเคนครั้งแรก อาการก็จะประมาณนี้ เผลอแป๊บเดียวน้องโนล่าลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่เจนี่ และคุณพ่อมิกกี้ ก็อายุ 10 เดือน โตวันโตคืน จนตอนนี้คุณแม่เจนี่ถึงกับเอ่ยปากบอกว่า อุ้มนานๆ คือเหงื่อแตกเลยทีเดียว และถึงแม้จะไม่ค่อยได้ออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ก็มีพี่ๆแฟนคลับหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างล่าสุดก็มีคลิปน่ารักน่ารักเมื่อแม่เจนี่นั้นพาลูกสาวออกจากบ้าน ได้ไปเจอลุงสุดหล่ออย่างเคนธีรเดช งานนี้หนูน้อยโนล่าจ้องมองตาแป๋ว เมื่อได้เจอคนหล่อ สงสัยคงจะไม่คุ้นหน้า เชื่อว่าหากเจอกันบ่อยๆอีกหน่อย ลุงเคนต้องได้อุ้มแน่ๆเลยล่ะค่ะ แต่ใดๆก็คือออร่าลุงเคนหล่อยังไง ตอนนี้ก็ยังหล่อไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ